เกียรติยศคือสิ่งที่ห่วงแหนปกป้องแดนปกป้องฟ้า มาตุภูมิแห่งนี้คือบ้านของเรา เหล่าบรรพชนพลีชีพแลกมาบัดนี้ภัยลีลุกลานเราเลือดทหารนักรบผู้กล้าจะไม่ยอมให้ชาติถูกขายทอดตลาดด้วยอำนาจอิทธิพลเงินตรา จะยึดมั่นด้วยสติ จะปกป้องด้วยชีวาเพราะเราคือทหารพระราชา